ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง 10 บาท Gaming นะครับผมวันนี้พี่สิบก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมในอัปเดต 7.0 หรือว่าอัปเดตของเฟสนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครที่พี่สิบจะมารีวิวใน EP นี้นะครับผมจะเป็นตัวละครระดับ mythic ซึ่งเราสามารถหาได้จากตู้ banner หรือว่าตู้ summon ตรงกลางเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่างโจนออฟอาร์คนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ตัวละครก็จะไม่มีใบหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำไม่เสร็จหรือว่ากลัวในเรื่องของตัวลิขสิทธิ์จากตัวเกมจาก ตัวอนิเมะนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม buff ที่จะมารีวิวจะเป็น O บวกทุกช่องนะครับผมแล้วก็จะเป็น buff 0.1 นะครับผมนี่ตัวละครตัวนี้ครับเพื่อนๆเข้า warp ไปที่ตรง summon นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปสุ่มได้เลย แต่ถ้าหากตัวละครมันไม่ออกตรงตู้บนใช่ไหมทุกคนก็มาที่ตู้ rate up แล้วก็เลือกตัวละครกลางตู้ครับผมเป็นโจนออฟอาร์คได้เลยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้พี่สิบคิดว่าไม่น่าจะมีเป็นตัวละครระดับ shiny นะครับผมตัวในตู้เหมือนจะไม่มีนะพี่สิบลองมาส่องๆดูแล้วนะครับขอดูหน้าตาของเขาทีสินี่ครับจะเป็นถือดาบประมาณนี้คือถ้ามันมี shiny อะครับมันจะมีเป็นตัวดาวยืนอยู่ข้างๆแต่ว่าตอนนี้เหมือนเงาจะไม่มีนะทุกคน ก็มีแค่ตัวธรรมดานะครับผมมาเรามาดูในส่วนของตัว stat ของตัวละครตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผมเหมาะกับ buff อะไร ตัวละครตัวนี้จะเป็นธาตุ Holy นะผมหรือว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมจะมี ability แค่เพียง2 skill เท่านั้นจะคือแลนสลามนะครับผมกับลาพิล่านะครับผมทุกคน ลาพูเซล่านะพี่สิบก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับผมลาพูเซลี่แล้วกันนะพูเซลี่นะครับผมลาพูเซลแล้วกันนะลาพูเซลแล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมability damage จะอยู่ที่ 400%นะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ 792,000 cooldown ability จะอยู่ที่ 12.8 วินาทีนะครับผมความแม่นยำอยู่ที่ 80 นะครับ cost ในการปล่อยนะครับผมอยู่ที่ 2,750 นะครับตัวละครสามารถปล่อยได้ 2 ตัว เพราะฉะนั้นจะใช้เป็นหัวใจหรือ 0.1 ก็ได้นะครับผม sense cooldown จะอยู่ที่ 20 วินะครับ เลือดอยู่ที่103,000 damage 158,000นะครับผม Attack cooldown จะอยู่ที่ 2.8 วิ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 20.8 นะครับผม speed โอ้ค่อนข้างช้าเลยฮะ อยู่ที่ 1.4 เท่านั้นเองครับ แล้วมาดูในส่วนของตัว Extra Stat กันบ้างดีกว่าครับผมจะมีโอกาส Critical 10%นะครับผม damage Critical 35 นะครับผม อัตราการหลบหลีก 15 แล้วก็กัน Ability นะครับผมอยู่ที่ 30 นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของตัว passive ของเขากันเลยดีกว่านะครับผม ทุกคนพื้นที่มันคือเหลือเยอะมากอะแต่พี่สิบไม่รู้ว่าเขาจะทำตรงสื่อเล็กไปไหนครับผมค่อนข้างปวดหัวกับpassive map นี้นะครับทุกคนโอเคเรามาดูในส่วนของ passive แรกดีกว่านะครับผม Divine Protection นะครับผมทุกๆ 30 วินะครับตัวละครพันธมิตรที่อยู่ในระยะนะครับผมทุกคนจะได้ โล่นะครับผมในส่วนของตัวเอาไปรับ damage แทนนะครับผม 30% นะครับผมเป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าโล่ลดความเสียหายที่ได้รับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อตัวละครที่อยู่ใน rank นะครับผมโดน debuff นะไม่ว่าจะเป็น buff ต่างๆ เลือดไหล slow stun อะไรแบบนี้ครับผมเขาจะได้รับในส่วนของสถานะป้องกัน debuff นะครับผมเพิ่มขึ้น 50% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ apply ในส่วนของตัวละครตัวนี้เข้าไปแทนนะครับผมเหมือนกับว่า ตัวละครตัวนี้น่าจะ รับในส่วนของตัว debuff แทนหรือเปล่านะถ้าพี่สิบเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับแล้วมาดูในส่วนของตัว passive ที่ 2 กันดีกว่านะครับผม Holy อะไรอะ Conviction เหรอทุกคนอ่ะ Unit in Rank นะครับอ๋อโอเคครับทุกคนเขาจะทำการ heal ตัวละครเพื่อนที่อยู่ในระยะนะครับผมของตัว Joan of Arc นะครับผมจากเลือดสูงสุดนั่นเอง ก็คือถ้าเพื่อนนะครับมีเลือดอยู่ที่ 50%นะขออภัยครับเลือดอยู่ที่ 100%นะครับเขาจะทำการ heal 5%ของ Max HP สูงสุดของตัวละคร Joan of Arc แล้วก็ถ้าหากเพื่อนมีเลือด 75%นะครับผมเขาจะ heal 5%เหมือนกันครับแต่จะ heal ทุกๆ 10 วิอ่ะอันนี้ 100%นะ heal ทุกๆ 15 ถ้าเลือดเหลือ 75 นะครับผม heal ทุกๆ 10 วินะครับผมเป็น 5%เหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเลือดต่ำกว่า 50%นะครับเขาจะทำการ heal เลือดให้ 10%นะครับผมทุกๆ 15 วินั่นเองนะครับผมและถ้าหากเลือดต่ำกว่า 25%ล่ะเขาจะ heal 10%เท่ากันครับแต่จะ heal ทุกๆ 10 วินั่นเองแสดงว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครประเภท support นะครับทุกคนโอเค เวลารีวิวเราจะต้องเอาเพื่อนนะครับผมไปเสียเลือดนั่นเองครับปะเดี๋ยวพี่สิทธิ์พาเพื่อนๆเข้าไปรีวิวกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาในตัวสนามประลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครกันดีกว่านะครับผมเหมือนกับว่าตัวละครจะทำการอัปเกรด auto ไปตัวหนึ่งโอเคไม่เป็นไรไม่ได้เป็น Joan of Arc นะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะทำการปล่อยตัวละคร Joan of Arc ไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับผมขอดูเอฟเฟกต์การโจมตีเฮ้ยปักดาบลงพื้นเหรอโอ้โหแต่ตัวละครมันแอบเหมือนเรื่องบีดนะทุกคนเหมือนพวกฮอลโล่ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไม่มีหน้าตาไงทุกคนเนี่ย เห็นไหมเหมือนไอตัว อารันคาหมายเลข3เลยครับทุกคนเนี่ยคล้ายๆเลยนะไอตัวที่เป็นฉลามอ่ะนี่ปักดาบครับปักดาบนะ skill ก็จะเป็นวงเล็กๆแบบนี้ครับนี่ skill effect ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ทิ่มเข็มครับเข็มลงพื้นเลย <laughs> ไม่ใช่ดาบนะมันคือเข็มนะครับเล็กเกินโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว stat การอัปเกรดของตัวละครกันดีกว่านะครับผมแล้วเดี๋ยวในส่วนของ passive heal เราค่อยปล่อยรีวิวทีหลังนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอตัวละครตายก่อนแล้วกันนะ อ่ะตายแล้วโอเคอัปเกรดเลเวล1นะครับผมหลังจากอัปเกรดไปแล้วนะครับเลือดจะเพิ่มไปเป็น 257,000 นะครับผม damage เพิ่มไปเป็น 316,000 นะครับ แล้วก็ตัว cooldown จะอยู่ที่ 2.8 ระยะอยู่ที่ 20.8 เท่าเดิม speed เท่าเดิมนะผมอัปเกรดไปได้เลย อัปเกรดเลเวล2นะครับผมค่าอัปเกรด 7,500 นะครับผมหลังจากอัปเกรดไปแล้วนะครับ damage เพิ่มไปเป็น 384,000 นะครับผมเลือดขอไปครับผมเลือดเพิ่มไปเป็น 384,000 damage เพิ่มไปเป็น 475,000 นะครับผม cooldown ลดลงมาเหลือ 2.5 วิ ระยะเพิ่มไปเป็น 26 แล้วก็ speed เพิ่มไปเป็น 2.1 นะครับผม ตอนนี้ ability damage เดี๋ยวก่อนนะ อัปเกรดเลเวลเดียว 1 ล้านกว่าเลยเหรอ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เอาง่ายๆเก่งกว่าตัวละคร mythic เก่าๆเยอะครับ เนี่ย แค่ ability ก็หลักล้านแล้วอ่ะทุกคน เวอร์ไปไหนครับผมตัวละครอัปเดตหลังๆมานี่นะโอ้เริ่มจะหลุดโลกไปแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเลย อัปเกรดขั้นถัดไปนะครับผมเลเวล3นะครับผมจะมีการเปลี่ยน skill นะครับผมเลือดจะเพิ่มไปเป็น 500,000นะครับผม damage 603,000นะครับวิ่งcooldown เท่าเดิมนะครับผมระยะเท่าเดิมแล้วก็วิ่งเท่าเดิมนะครับผมลาพิเซลลี่นะครับผมพี่สิบอ่านเป็นแบบนี้แล้วกันนะอัปเกรดไปได้เลยแล้วดูดิเอฟเฟกจะเป็นยังไงครับทุกคนสำหรับ skill นี้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ยิ่งกว่าปู่ยามะ ทุกคนดู skill ดิ โอ้โหอะไรพี่สิบจะปรับเป็นคูณหนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่ เปี้ยง เดี๋ยวพี่สิบขอเพิ่ม damage ตัวละครให้นิดนึงนะแต่ skill ก็ถือว่าใช้ได้นะ skill ถือว่าสวยเลยครับผมนี่ ลูกศิษย์ของปู่ยามะแน่นอนครับผมทุกคนตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูเขาลำไฟนะระบำไฟ อ่ะเอาไงจะใช้ไม่ใช้ skill อ่ะอยู่ๆก็ไม่ใช้ skill เฉยเลยทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยน่าจะเกิน10 กว่าวินะอันนี้นี่มาแล้ว เปี้ยงโอ้โหลูกไฟอันบรรลัยกันครับผมถือว่าค่อนข้างสวยนะสำหรับ skill นี้นะครับผมมีแค่2 skill นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผม Joan of Arc นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่สิบขอทำการอัปเกรดให้สุดเลยละกันนะครับผม อัปเกรดต่อมานะครับผมค่าอัปเกรดอยู่ที่ 15,000ขอไปครับผม 10,500 นะครับเลือดเพิ่มไปเป็น 629,000 นะครับผม damage 792,000 นะครับ cooldown 2.1 ระยะ 31.2 นะครับ speed 2.9 ตอนนี้ ability อยู่ที่ 3M นะพี่สิบอัปเกรดไปเลยครับผมอัปเกรดขั้นสุดท้าย 12,000 นะครับเลือดเพิ่มไปเป็น 760,000ครับ damage 1,060,000นะครับผม cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมแล้วก็ speed เท่าเดิมนะครับผมดู ability นะ ability อยู่ที่ 5 ล้านเลยครับทุกคนนี่ 5 ล้านกว่าเลยครับผมแล้วก็ skill passive ของเขานะครับผมจะมอบเลือดให้เพื่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะปล่อยสักตัวละครหนึ่งแล้วกันนะตัวละครโหมีแต่ตัวละคร debuff มาว่ะ ปล่อยตัวนี้ไปแล้วกันนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่สิบจะปล่อยให้มันตีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ มันจะฮิวเพื่อนจริงหรือเปล่า นี่ มันจะ heal ทุกๆ15วิทุก10วิครับผมตรงนี้พี่สิบก็จะขอกด speed เป็นคูณ3ไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบในส่วนของตัว passive นะครับโอ้แต่ว่าเลือดมันเยอะไปอ่ะเนาะ อ่ะคอยสังเกตช่วยสังเกตนิดนึงนะครับ จริงๆมันต้องฮิวแล้วปะไม่เห็นฮิวเลย หรือว่าเรามองไม่เห็นครับ อ่ะหมื่น180,000 170,000 160,000 168,000นะครับ168,000 163,000 163,000 150,000 148,000ไม่เห็นจะ heal เลยอ่ะ skill passive ไม่ทำงานเหรอ คน passive เขาไม่ทำงานเหรอครับเนี่ย ต่ำกว่า 50% แล้วนะตอนนี้ ไม่เห็นมีเลือดเด้งเลยอะครับ เลือดไม่เด้งเลยทุกคนหรือว่าเราต้องเปิดในส่วนของตัว track status อะไรนี้ครับ เราจะได้เห็นนะทุกคน เลือดไม่เพิ่มเลยแฮะ เป็นตัว heal แต่ว่า skill heal ไม่ทำงาน แล้ว ทำอะไรได้นะครับเนี่ย อ่ะพี่สิบขอปล่อย buff ตัว buff ออกไปให้หมดเลยแล้วกันนะ อ่ะเช็คดูนะครับ ว่ามันจะ heal ให้หรือเปล่า นี่ครับ หลังจากได้ buff นะทุกคนก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผม 16 ล้านอ่ะทุกคนดู damage ดิ เนี่ย20 ล้านอ่ะ คือ ตัวละคร patch หลังๆนี่คือเก่งเวอร์ครับผมอย่างเมื่อก่อนตอนตัวละครโกฮังมาแรกๆอ่ะ damage โกฮังมันอยู่แค่ประมาณ 16 ล้านเองนะ base damage พื้นฐานยังไม่รวม buff นะครับผม ดูดิ โอ้ดูละครสมัยนี้นี่คือแบบเวอร์มาก แต่พี่สิบงงว่าทำไม passive skill เขาไม่ทำงานครับ หรือว่าเพราะมันไม่โดน debuff หรอ แต่มันเขียนว่า heal อะทุกๆ15วิ แต่ก็ไม่เห็น heal จะขึ้นเลยนะ heal ไม่ทำงานครับผม skill effect ไม่รู้ว่ามัน bug หรืออะไรยังไงครับผมก็ อาจจะ bug นะทุกคน มันไม่ heal ครับ แล้วไม่รู้ว่าในส่วนของตัว skill ที่ว่าล้าง debuff อะของเขาจะทำงานด้วยหรือเปล่านะ เนี่ย ก็ต้องลองเอาไปเล่นดูนะครับผมเป็นตัวละครสาย support นะครับผมแต่ว่าตัว support ปัจจุบันที่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะพี่สิบจะแนะนำเป็นพวกที่ว่ามันบวก damage ครับผมพวกโอเมก้าเชนลอนพวก อูตะพวกกีฟิตแบบนี้จะคุ้มค่ากว่าครับผม heal มัน heal เล็กน้อยอ่ะทุกคนมันไม่ได้ heal เยอะแล้วก็ heal แบบ15วิ10วิเงี้ยมันใช้เวลานานไปครับ ถ้ามัน heal ให้เพื่อนทุกๆวิแบบเนี้ยยังพอน่าสนใจนะครับทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวละครใน map Anime Ranger X จากช่อง 10 บาท Gaming นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สิบด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายยะฮู